นี่เลยนะ สวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าเนี่ยจะให้รับชมเป็นเนื้อแหวนด้านในเนาะสำหรับทรงฮ่องเต้นะคะเขาเนี่ยจะเป็นทรงเหลี่ยม ได้รับสินค้าแล้วสวยมากค่ะใส่พอดีเลยเนาะขอบคุณพี่หญิงหญิงมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สินค้าถึงเร็วมากๆเลยนะเนี่ย นะคะขอบคุณพี่หญิงหญิงมากๆเลยนะคะมา เดี๋ยวเรามารับชมเป็นเนื้อแหวนด้านในกันดีกว่านะคะ นี่เลยค่ะพี่ สวยมากๆเลยนะคะสำหรับเนื้อแหวนวงนี้นะคะ จะไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยค่ะพี่สีสวยมาก วงนี้เนี่ยจะอยู่ในตะกร้าที่สามนะคะ หมายเลขการกดสั่งซื้อ หมายเลขที่เก้านะ
ตกใจหมดเลย
เดี๋ยวค่อยกิน ตะกร้าที่สามหมายเลขที่เก้าไซส์แหวนหกสิบนะสำหรับอาวงนี้นะคะ คุณพี่สวยมากๆเลยเนาะสวัสดีพี่ๆสามร้อยสี่ user อืมเยอะมากนะคะ คุณพี่นะอยากรับชมสินค้าแบบไหนเนี่ยแจ้งไหมคะมาได้เลย ขอดูต่างหูนะ